สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง LUXER อีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ เราลงคลิปทุก 5 โมงเย็นนะครับผมแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ เราลงคลิปทุก 5 โมงเช้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ผมก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีของ TrueMove นะครับ ยังไงก็ผมแนะนำว่ารหัสเน็ตวันนี้มีทั้งหมด 7 ตัวเนี่ยก็ใส่ให้ครบทุกตัวกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ารหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยนะครับ มีเงื่อนไขของมันนะ ถ้าซิมของคุณเนี่ยใส่ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แต่ถ้ามันไม่ตรงตามเงื่อนไขก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ยังไงก็เลยแนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับฝากกดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม ผมตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะ 1,000 Subscribe ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ก็นี่คือเป้าหมายในช่องตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับผมเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ดอกจัน878นะครับ ตามด้วยดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยม ดอกจัน878ดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ320 MB นะครับ ใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน878นะครับ ตามด้วยดอกจัน2สี่เหลี่ยม ดอกจัน878นะครับ ดอกจัน2สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ 320 MB นะครับ ใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันเช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน177นะครับ สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผม 60 นาทีนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 150 KB นะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ 4 ดอกจัน777นะครับ ดอกจัน780 สี่เหลี่ยม ดอกจัน777นะครับ ดอกจัน780 สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้2กิกใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 5 ดอกจัน878นะครับ ตามด้วย 0978 สี่เหลี่ยม ดอกจัน878 ดอกจัน0978 สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ 20 MB นะครับ ใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 6 นะครับ ดอกจัน900 นะครับ ดอกจัน7162 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน900 ดอกจัน7162 สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ 10 กิกใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับผม โอเคครับ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวที่ 7 นะครับผม ดอกจัน878 นะครับ ดอกจัน 0 808 นะครับ 118 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 80 ดอกจัน 878 ดอกจัน 808 118 สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ แลกวันนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันเลยนะครับ แลกวันเพิ่มได้อยู่ที่ 30 วัน โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป้าหมายของเราคือ 1,000 Subscribe ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ